สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ แรงจะนับ เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องมาชม รถไถซิ่งครับ จอห์นเดียร์ 5050D ครับพี่น้อง โอ้แรงจริงครับ ดันอยู่2คันครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น KUBOTA LC 708 SP โอ้ มารุมกันเลยครับพี่น้องงานนี้ เอา ใครจะแรงดีกว่าใครครับ ระหว่างเจ้าจอห์นเดีย <laughs> กับKUBOTA นี่ แจ๋ว ดินเที่ยวเท่าไหร่ครับนี่
เป็น200
200โอ้แจ๋วเลย หมดกี่เที่ยวแล้วตรงนี้75แล้ว เขาใส่กี่เที่ยวครับ101วะ
เขาบอกว่า200เที่ยวได้ไหม
โอ้ 200เที่ยว
พอดีมันดูไปแล้ว
100เที่ยว
ได้แค่100เลยไม่รู้ได้
100 เที่ยวก็เต็มแล้วนี่แหละ
เจ้าของเขาบอกว่า200เที่ยวพอไหม
อ๋อ
มันดูไปแล้ว
เจ้าของอยากได้200เที่ยว โอ้75เที่ยวก็จะเต็มแล้ว <laughs> สายดินเยอะเนอะ <laughs>
ก็อีก น่าจะ 4-5 วันอยู่ตรงนี้นะ
นะ
น่าจะอีก 4-5 วัน
เทแถวนี้ป่ะครับ เทในหมู่บ้านนี่นะ
แถวนี้แหละบริเวณบ้านนี้แหละ
อ๋อ
บ้าน
LC 708 SP ทำไมสีมันแปลกๆอะคันเนี้ย <laughs> ทำสีมาใหม่วะนี่ โอ้ นี่ เฮ้ย คันนี้มีเทอร์โบด้วยป่ะทำไมเสียงมันปิ้วๆดีจัง หรือว่าเขาทำท่อเอาครับ โอ้แรงแรง นี่เต็มใบมีดเลยครับพี่น้อง สุดจัดครับ นี่ โรงงานคู่กันเลยครับพี่น้องระหว่าง KUBOTA คันนี้ แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นจอห์นเดียนะครับ โอ้ เรียบร้อย สวัสดีครับลูกพี่
ครับผม
อ๋อคันนี้มีเทอร์โบด้วยป่ะ
เพิ่งใส่ครับ
เพิ่งใส่นะ
ครับผม
ใส่เองป่ะ
ใส่เองใส่เอง
แน่นอนเลย
ตัวเราทำไม
บัส เราเตะให้นี่
เออ
โอ้เครื่องเสียงก็จัดเต็มครับ เทอร์โบก็ใส่เองหมดเท่าไหร่นี่
ทั้งหมด เทอร์โบ 4,500
เปิดดูได้ไหม
บ้าน
ไหนเปิดให้ดูหน่อย สมพ่อแต่ว่าเสียงโอ้เสียงหวานแท้
ใส่เอง
<laughs> โอ้ อันนี้เป็นเทอร์โบของอะไรครับเนี่ย
มัน D-Max
ของ D-Max ว้า
ปากซีซี
ใส่ เท่าไหร่นะ
ปากซีซี
ปากซีซี โอ้ ใส่เองด้วย โอ้ ลงทุนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันก็6,700 เอ้ย6,600
6,600ใส่เอง
ครับ
โอ้ทางท่อนี้ด้วยนะ
ด้วย
ป๊าด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วดันดินนี้รับงานยังไงครับ
เป็น
เป็นเที่ยวป่ะ
รถ เป็นเที่ยว
รถเท่าไหร่
30
30อันนี้ทีมงานเดียวกัน
นะ
เจ้าของเดียวกันป่ะ
ครับ
สองคันนี่ รถพี่เองเลยนะ
เจ้าเดียวเจ้าเดียวครับ
โอ้ สนำเตอร์ มีรถไถอยู่2 คันครับ หารกันก็คันละ15 บาท
แต่ละมา
<laughs> สองคันเนาะ
นับเป็นเที่ยวนี่
นับเป็นเที่ยว
กองละ30
กองละ30อันนี้ทำสีใหม่บ่
ครับ
อ๋อ
ก่อนเป็นสีชมพูจำไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่ไหม
นั่นแหละ
คันนี้แหละที่เป็นสีชมพูใช่ไหม โอ้
ไม่มีตังค์ใช้เอาเข้าไฟแนนซ์เล่น
<laughs> เอาเข้าไฟแนนซ์ต้องทำให้เป็นสีเดิมใช่ไหม
ใช่
โอ้โห สนำแต่ ระดับเท่าเกแล้วไม่มีตังค์ใช้ได้ไงยี่
ไม่มีตังค์ซื้อเหล้า
<laughs> ก็ถ่ายเจ้าสนามไหมจ๊ะ <laughs> โอ้จวดมากครับไหนเบิ้ลให้ฟังหน่อย ท่อหวานๆเนี่ย โอ้ หอนด้วยหอนแรงหอนแค่นี้ป่ะ
นี่เฮ้ย
แค่นี้ป่ะอ๋อ หอนอยู่นะ
นี่มันเล็กหรือเปล่า
ไหนครับ
มันเล็ก ได้แค่2 นิ้วไม่ถึง 2 นิ้ว
อ๋อท่อนี่นะ มันก็ได้หอนประมาณนี้แล้วเนาะรถไถ
บานทมมันเนาะ ได้ใหญ่หน่อยก็ดี
เป็นเทอร์โบของ D-Max ปากซีซี แกะใหม่เลยบอกเทอร์โบเนี่ย
ใหม่
ซื้อใหม่เลย
ใหม่แล้วก็เปลี่ยน ไอ้ ปิงปั๊ม
สปริงปั๊ม
ของเทศบาลของช่างจัด
อ๋อปั๊มช่างชัดนะ
ครับช่างจัด
อ๋อเปลี่ยนเองด้วย
เปลี่ยนเอง
บอก แรงมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนสปริงเนี่ย
ก่อนรอบเว้ย2,800ไม่ขึ้น4,500
นะ โอ้รอบมันขึ้นมาเลยบอก
นี่
โอ้ มันอยู่ตรงไหนสปริงนั่นนะ
สปริงหมดเลย ไม่ในตรงนี้
อ๋อมันอยู่ในนี้บ่
ข้างในใช่
อ๋อ สปริงซิ่งอ๋อนี่ไง นี่ครับช่างชัด สปริงซิ่ง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คันแรงประจำบ้าน อะไรนะบ้าน
ด้วย
โคกล้วยครับคันนี้ <laughs> คันแรงเลยครับ เพอจะนับนะทีมงานนี้
<laughs> เม
<laughs> เพอจะนับบัตร โอ้ คันนั้นก็ของพี่เลยบ่
ของพี่สาวแกให้ดูแลให้
ของพี่สาว อ๋อคันนั้นกี่แสนนะ
900,000กว่า
900,000
เฉพาะตัวรถกับผ่าน
ตัวรถกับผาน900,000กว่า อู้
รถกับผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังอีก 60,000
เอาพันหลังไม่รวม ป้าดล้านกว่าเลยเนาะ
นู่น
<laughs>
ล้านกว่า
อันนั้นถ้าเทียบเท่ากับ KUBOTA มันเทียบเท่า KUBOTA รุ่นไหนนะ ไอจอห์นเดียร์นั่นอ่ะ
ถ้าดันดินนะ
ไม่ถ้าเทียบอ่ะมันเท่ากับ
แรง เทียบ
KUBOTA รุ่นไหน มันใหญ่กว่า50 KUBOTA ด้วยเนาะ
น่าจะมัน 57หรือเปล่า
57
ผม
โอ้น่า จะรุ่นพวก 62แล้วมั้งเนาะ
รุ่นใหม่ หน่วยรุ่นสองรุ่นใหม่
M พวก M เนาะตระกูล M อ่ะ
หน่วย
ใหญ่ครับ
50 50ก็เท่านี้นะคูโบต้า
50 ก็เท่า47นี่นะ
แต่มันยาวกว่า
ยาวกว่า ใบมีดใหญ่กว่าหน่อย โอ้คันแรงครับพี่น้องคันนี้
แต่ลุยน้ำไม่ค่อยได้ได้ทั้งดินแข็ง
นั่นนะ
กดได้กดผ่านได้ ลงน้ำกินเรียบร้อย
จม
หนัก
อ๋อ <laughs> แต่ถ้าพวกดินแข็งๆนี่ได้เลยใช่ไหมคันนั้น อ๋อ อันนี้ก็4708อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนดันดินอีกหน่อยก่อน <laughs> ก่อนจบคลิปครับ เสียงเทอร์โบหวานมากครับ โอ้ แรงดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ